แล้วอาจารย์พลก็เลยสอนค่อย
อืม
ให้กราบให้ไหว้ละเอ็มร้อยนะบ่เฮือคาดเราอะนะเอ็มร้อยบ่เฮือคาดใครผู้ใดเอามาไหว้ก็เฮือหยิบไปทุบ
อืม
ยายไปเราอะเลาะแคมทั้งนั้นทั้งนี้เราอะนะ
ครับ
มันเอามีพัน
สวัสดีครับ FC ทุกท่านช่องหลอดมาแล้วนะครับผม
อยู่นี้นั่น แต่เก้านะพอไหว้แล้วเขาป้า
นี่ก็เป็นการเรื่องเล่านะครับของแม่ระนะครับ ก่อนที่ว่าจะมีองค์ปู่นี่มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวแม่ระฟัง
เขาก็
พูดก่อนนะครับไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ
โหอยู่
อ่า
ฟังไป
สวัสดีนะคะคุณเหลาคำนะคะ
ของไหว้อัน
สวัสดีค่ะนะคะ
ของเหม็นของข้าวจะบ่เคยเอาขึ้นจักเถอ
หืม
อืม
ของเหม็นของข้าวนะบ่เคยเอาขึ้นจักเถอ
ผมเคยขึ้นมา
เอ็มร้อยนั้น ปกตินะวันละขวดเพิ่นไปไหว้กับน้ำมะพร้าว
อ่า
มะพร้าวเมื่อเช้านี้ว่าจะไปวางอยู่ในจันหอมก็อยู่ในนั้นละก็เอาสองหน่วยแล้วก็บ่ได้ซื้อ
อืม
อืม
ปกตินี่เราสิบอกว่าน้ำมะพร้าวนี่เนาะเอาไปไหว้แล้วนี่เราให้เจ๊ะหลอดนี่ บีบเอานะเออล้างตาเพื่อเพิ่น
อืม อ๋อ
อืม
เรานะ
อืมอืมอืม
ทีนี้นั้นบ่ได้
น้ำตาไดเบี้ย
ล้างตา
คงน้อยบ่
องค์น้อยนี่ล่ะ
องค์ร้อยนี่ใช่ไหม
เมื่ออื่นก็สั่งอยู่ ห้าน้อย
เหรอ
ถ้าสิบายอย่างก็คือตัวนี้น้ำมะพร้าว
อื่นนะ
หลอดน้ำมะพร้าวบ่คือขาดกับเอ็มร้อยนะ
อืม
มื้ออื่นนะจังไหว้เราเอาไปไหว้เพิ่นนะโอ้หน่วยนึงเราเป็นล้างตาเพิ่นนะคะ
มีมะ มีมะพร้าวมีอิ่มร้อย
เออน้ำเราไปไหว้แล้วเราก็บีบใช้หลอดอะทาใส่ตาเพิ่นแล้วก็ได้
อืม อ่า แล้วอีกสี่หน่วยละ
อืม
จังเอามากินเฮา
อืม
มากินค่อยนี่แหละเขา
อืม
นะ
ซื้อ
มันน่ะค่อยว่าจะเอาเอ็ดอยู่มื้อเช้านี้ล่ะมันหึงแล้วบ่ได้เอ็ดแล้วว่า
อืม
อืม
ได้ สมอละก้อนเอาทั้งสองนะค่อยได้เอ็ด
สวัสดีนะคะ คุณไพรัตน์นะคะ
ครับ
แต่เมื่ออื่นนี่ก็
อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของเมละนะครับเกี่ยวว่าการเซ่นไหว้หรือว่าของ
สิไหว้ สั่งแล้วห้าหน่วย สั่งห้าหน่วยกันนี้ก็สิบ่ได้ให้ไผเลยสิ
องค์ปู่นะครับว่ามีอะไรคือเวลาบอกว่า
เฮ็ดเวียกเจ้าของ
ห้ามเอาของคาวนะครับผม
อันนี้เอามาเฮ็ดให้เจ้าของโดยเฉพาะ
ของข้าวนะเพิ่นบ่เอาขึ้นของคาวนะ
ไหว้องค์ปู่โดยเฉพาะ หัวหมูนะครับผมหมูแต่
เออแต่เมื่ออื่นเขาก็อันนั้นหนูลำเนาะ
ครับ
ลำแต่เช้าแต่เฮาเฮ็
โดยเฉพาะหัวหมูนะครับเวลาบอกว่า
ลำกับเพิ่นบ่
ดแต่เช้า
ไม่ให้เอาไปไหว้นะครับผม
ได้เอาของขึ้นว่าลำกับเขาก็ถวายมาใหม่กับพวงมาลัยขันห้า
ถ้าเป็นไก่ ก็ได้นะครับผมหรือว่าไข่ไก่ ก็ได้นะครับผมประมาณนี้เอ็มร้อยน้ำมะพร้าวพวงมาลัย
อันนี้เขาก็เซียน เอา
แล้วก็เป็นผลไม้เจ็ดอย่างนะครับผมหรือเก้าอย่างก็ได้แล้วแต่ศรัทธานะครับ
น้ำมะพร้าวลำอันแต่เช้าเฮ็ดแต่เช้า
แล้วแต่เฮาไปเฮ็ด
ผมแล้วแต่นะ ครับผม
บ่ซั้นก็ยามมื้อแลงก็ได้
อันนี้คือเป็นการเส้นไหว้องค์ปู่ปริจิตรนะผมเนาะ
ปกติแล้วเราเว้านะ
ครับ
ขันห้าบ่ขาด ถ้าเขาบ่เอ็ดขึ้นก็ยายโจต้องเอ็ดขึ้นเราอะเขาว่า
อืม
เขาก็บอกเขาอยู่เนี่ยนะที่ก็บอกอยู่ตลอดมันทำบ่ได้
อืม
โอ้มันอันเฮาบ่กำกับมันก็บ่ได้นะคะสวัสดีนะคะเอา
อืม อืม
มีอะไรเนาะอยู่หน้าบ้านนะคะ
เห็นแม่คำใส่นะเออเราบ่ขาดขันห้านะ
อ๋อ
เราสิมาเฮ็ดเธอ อ่า ผู้ใดอันนั้นน่ะ
นาที ก็ใครมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดอกนะครับกดติดตามให้ด้วยค่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ